แม่มาพี่แม่
เมียนพิธีกรโยพองสมัยก็บอกกับยายกับพิธีกร
นั่งนี่ก่อน
ครับ จบสันจบสันนี่ยายบางสันยกเก้าอี้ทำไม ได้ได้
หล่อแท้ปู่
เอาก็ทำไมเดินเอา จัดกระบวนทำไมสัน
เจ้าสาวสวยมากค่ะวันนี้ เจ้าสาวของเราสวยมาก จัดสถานที่ <laughs>
ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ทำไมทุกอย่าง
แม่เจ้าบ่าว แม่เจ้าบ่าวก็สวย
มีแต่มวยเอา
ย่า ย่ามากันครบแล้ว กันครบแล้ว ทำพิธีก่อน นางเจ้า มันรุด เอาหนูเด็ดแล้วเด มึกหนูเด็ด บูเด็ดออก อืม ยังค่ะอืม
เห็นยัง
เหลือพิธี
นี่เมียนเมียนยก
พี่ชาติคะภรรยามานำบอสวัสดีค่ะ
โอ้ย สวัสดีสวัสดี
ฮะ
สวัสดี
เมียมามา
ฮะ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะ
กินอะไรวะ เจ้าบ่าวกินอะไร เขาให้กินอะไร
กินเหล้าไหม
นี่ ไม่ใช่มันมันต้องกิน
<laughs> จัดก่อน จัดสถานที่กัน โอ้ย บ่แมนได้จัก เบิกจักเปกแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เลย
อะ เป็นนั่งไหน
แม่ตาต้าไปไหน
เอาเอาถุงเท้าให้มันใส่หน่อย
ตาต้าไปไหน
ไปกินข้าว
เอาถุงเท้าให้มันใส่หน่อย
เอารองเท้าคืออยู่นี่ ฮะ
ถุงเท้าให้เจ้าบ่าว
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใส่ถุงเท้าเลยพี่
เอาทำไมถอดรองเท้าทำไมอ่ะ
โอ้โห
ถอดล่างขาดิ เรียบร้อย ขอแสดงความยินดีกับพี่วุฒิกับคุณครูนินด้วยนะคะ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
เรียบร้อยครับ
ค่ะยินดียินดีค่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาผูกแขนเนาะเดี๋ยวให้เขาจัดเสร็จก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย